คนพิเศษแบบเราถ้าจะให้ธรรมดาก็คงไม่ได้นะคะ แม้แต่รถมินยังเลือกประกันชั้น1 Premium Plus ที่ให้การคุ้มครองมากกว่าประกันชั้น1ทั่วไป ให้การคุ้มครองค่าศัลยกรรมสูงสุด 1 ล้านบาทค่ะ และยังให้เงินชดเชย เมื่อประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตสูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาท และยังพิเศษนะคะ ราคาเริ่มต้นเบาๆเพียงแค่ 13,000 บาทต่อปี แถมยังสามารถผ่อน 0% ได้อีกด้วยค่ะ ในกรณีที่เราประสบอุบัติเหตุทำให้เราเป็นแผลเป็นหรือว่าเสียโฉมนะคะ ประกันชั้น1 Premium Plus เขาก็จะออกค่าศัลยกรรมให้กับเราสูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ โดยที่เรายังสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะทำศัลยกรรมในประเทศหรือว่าต่างประเทศค่ะ หรือว่าในกรณีที่เราประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต คนในครอบครัวหรือคนที่เรารักก็จะได้รับเงินชดเชยค่ะ สูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาท บอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีในประกันภัยชั้น 1 ทั่วไป แต่ว่ามีในประกันชั้น1 Premium Plus เท่านั้นค่ะ และความพิเศษก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ประกันชั้น1 Premium Plus ยังมีบริการให้คุณอุ่นใจด้วยค่ะ กับการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหารถเสียหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุ เขาก็ยังมีบริการนะคะรถลากด้วยค่ะ ฟรีถึง 30 กิโลเมตรแรกด้วย ย้ำว่าทั้งสองอย่างนี้ฟรีนะคะ และเรายังสามารถเรียกได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งและตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีในประกันของ Premium Plus เท่านั้น ประกันชั้นหนึ่งทั่วไปไม่มีนะคะ ค่ะและสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ Official มานี่เลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ Line แอดค่ะ @purpleins Facebook purpleins นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลขเนี้ยค่ะ 061-725-9222 พี่ๆเจ้าหน้าที่เตรียมรับโทรศัพท์อยู่นะคะ รับรองว่าจะได้คำแนะนำดีๆกลับไปอย่างแน่นอน อันนี้มินิ confirm ค่ะ